สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ทรายพาคุณผู้ชมค่ะมาลงพื้นที่กับพี่ๆทางทีมงานเกาะแก้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทรายพาทุกท่านนะคะ มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ กับอีกหนึ่งโครงการที่ได้ชื่อว่าหลายๆ ท่านให้ความสนใจกันนะคะ เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนสำหรับโครงการเติมใจให้กันภายใต้การดำเนินการของท่านนายกจวนนายเกื้อเกียรติจิตเกื้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วค่ะ วันนี้เขาจะไปมอบอะไรไปพื้นที่ไหนบ้างไปเยี่ยมเยียนใครบ้าง เดี๋ยวตามพี่ๆทีมงานเกาะแก้วกันมาเลยค่ะ
โครงการเติมใจให้กัน นอกเหนือจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว จากการที่ท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อ หรือนายกจวน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วและทีมงาน ได้ลงเยี่ยมพี่น้องประชาชนตามบ้าน เก็บข้อมูลและสำรวจความต้องการของผู้รับบริการของผู้สูงอายุ คนพิการ หรือผู้ป่วยติดเตียง ผู้ประสบปัญหาทางสังคม และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่หมู่ที่ 1-7 ตำบลเกาะแก้ว พบว่าพวกเขามีความต้องการการได้รับความช่วยเหลือ เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การบริการทางการแพทย์ เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น อาหารแห้งและอาหารปรุงสด เพื่อรับประทาน การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย การตัดผม และการบริการต่างๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดี แต่เนื่องจากผู้รับบริการขาดแคลนทุนทรัพย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็มีราคาสูง รายได้ที่มีไม่เพียงพอต่อการจัดหาสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ดังนั้นในฐานะองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ จึงได้จัดทำโครงการเติมใจให้กันขึ้น ภายใต้กิจกรรมเยี่ยมบ้านเยี่ยมใจ กิจกรรมสวยสร้างสุข กิจกรรมส่งสุขผ่านผ้า ช้างมือจับ กิจกรรมแจกอาหารแห้งและอาหารปรุงสด กิจกรรมปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ และกิจกรรมกายภาพบำบัดค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวระเบียบรัฐทองธานี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วค่ะ เป็นตัวแทนท่านนายกนะคะ วันนี้ค่ะเราจะลงพื้นที่กันนะคะ แวะรับส่งผู้ป่วยนะคะ และมอบอุปกรณ์นะคะ แพมเพิร์สนะคะ วันนี้มีอยู่หลายรายด้วยกันนะคะ วันนี้ที่เข้าไปก็ไปกายภาพนะคะของคุณลุงนะคะ เราจะดูแลการพัฒนานะคะ ด้านสุขภาพนะคะ พัฒนาชีวิตจิตใจของชาวบ้านตำบลเกาะแก้วนะคะ ภายใต้การดูแลของท่านนายกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรายังไปอีก 3 เคสนะคะ ไปมอบแพมเพิร์สนะคะ ในของหมู่บ้านหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 3 นะคะ และจะไปเยี่ยมเยียนนะคะ ผู้ป่วยนะคะ นางสอกิวรัฐกายต่อไปค่ะ โครงการของเราที่ทำอยู่นะคะ เป็นภายใต้ของท่านนายกนะคะ เป็นโครงการเติมใจให้กันนะคะของกองสวัสดิการสังคมค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาตามความต้องการ พร้อมช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้รับบริการ ส่งเสริมให้เข้าถึงสวัสดิการทางสังคม ด้านสุขอนามัย ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างถูกต้อง เหมาะสมและรวดเร็ว นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดผลกระทบจากสถานะ และเป็นจุดเริ่มต้นการจัดสวัสดิการทางสังคมในชุมชนที่ยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ